ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง SHOOTEE After Dark เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดเรื่องต่อไปนะคะ
กลางหุบเขาในจังหวัดเชียงราย มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านห้วยผา ซ่อนตัวอยู่ในม่านหมอกที่ปกคลุมทุกเช้า ถนนสายเก่าที่ตัดผ่านหมู่บ้านนั้นเงียบสงบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ชัดเจน บ้านแต่ละหลังตั้งเรียงรายห่างกันพอสมควร บางหลังมีเสียงเด็กเล่น บางหลังมีเสียงวิทยุคลอเบาๆ แต่บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าท้ายหมู่บ้าน กลับเงียบผิดปกติ บ้านหลังนั้นเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นสีขาว มีรั้วเตี้ยๆ และสวนหน้าบ้านที่ปลูกต้นชบาแดงไว้สองต้น ระเบียงชั้นสองมองเห็นวิวภูเขาไกลลิบในวันที่ฟ้าเปิด เป็นบ้านของอิงฟ้า หญิงสาววัย สามสิบ ต้นๆ กับสามีพีระ และลูกชายวัยสามขวบชื่อขุน อิงฟ้าเป็นแม่บ้าน ใช้ชีวิตเรียบง่าย ดูแลลูกชาย ทำอาหาร ซักผ้า และรดน้ำต้นไม้ทุกเช้า ส่วนพีระทำงานเป็นเซลส์ ต้องขับรถไปต่างจังหวัดบ่อยๆ แม้จะเหนื่อย แต่เขาเป็นคนอารมณ์ดี ชอบเล่าเรื่องตลกให้ลูกฟัง และมักซื้อของเล่นมาฝากขุนทุกครั้งที่กลับบ้าน แต่ช่วง สามถึงสี่ เดือนหลัง พีระเริ่มเปลี่ยนไป เขากลับบ้านดึกทุกวัน บางครั้งไม่พูดไม่จา และมักลงไปนั่งเงียบๆที่ชั้นล่างตอนตีสอง อิงฟ้าเคยถามว่า คุณลงไปทำอะไรดึกๆดื่นๆตรงนั้น พีระตอบเพียงว่า ไม่มีอะไร แค่นอนไม่หลับ แล้วเดินหนีไป อิงฟ้ารู้สึกว่าบรรยากาศในบ้านเริ่มเปลี่ยนไป ความอบอุ่นที่เคยมีเริ่มจางหาย เธอพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม ทั้งทำอาหารที่พีระชอบ จัดบ้านให้เรียบร้อย แต่เขากลับดูห่างเหินขึ้นทุกวัน จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะที่อิงฟ้ายืนตากผ้าอยู่บนระเบียงชั้นสอง เธอมองลงไปเห็นพีระกำลังจะขับรถออกไปทำงาน แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงักก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เบาะข้างคนขับ แขนสองข้างสวมกอดพีระแน่น เธอแต่งชุดดำ ผมยาวปิดหน้า แล้วเงยหน้าขึ้นมามองอิงฟ้าด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร อิงฟ้าถึงกับตกใจ รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาพีระทันที ใครนั่งรถไปกับคุณ เธอถามด้วยเสียงที่ไม่พอใจ พีระตอบไปด้วยความรำคาญว่า ไม่มีใคร เธอจะบ้าหรือเปล่า อย่ามาชวนทะเลาะแต่เช้า ผมยิ่งรีบอยู่ พูดจบพีระก็วางสายทันที อิงฟ้ารู้สึกเหมือนโดนตบหน้า เธอมั่นใจว่าเห็นผู้หญิงคนนั้นจริงๆ แต่พีระกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความสงสัยเริ่มก่อตัวในใจเธอ คืนนั้นอิงฟ้านอนไม่หลับ เธอเดินลงไปที่ชั้นล่าง เห็นพีระนั่งอยู่บนโซฟาในความมืด เขาหันมามองเธอด้วยสายตาเหนื่อยล้า ขึ้นไปนอนเถอะ เขาพูดเบาๆ อิงฟ้าไม่ตอบ เธอเดินกลับขึ้นไป แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม หลังจากวันนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น หมาในบ้านชื่อข้าวปั้นกับสายหมอก ซึ่งปกติจะดีใจเมื่อพีระกลับบ้าน กลับเห่าใส่เขาอย่างบ้าคลั่งทุกคืน บางคืนหมาทั้งหมู่บ้านมายืนเห่าหน้าบ้านอิงฟ้าเพียงหลังเดียว อิงฟ้ารู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติ คืนหนึ่ง เธอฝันว่ามีเสียงคนเดินอยู่รอบบ้าน เหมือนมีใครมาดึงขาเธอขณะนอนหลับ เธอสะดุ้งตื่น คืนนั้นทำให้เธอนอนไม่หลับ จึงเดินออกไปหาอากาศหลังห้อง ขณะที่อิงฟ้าชะโงกหน้าจากระเบียงลงไปดูข้างล่าง เธอเห็นผู้หญิงคนเดิมยืนอยู่หน้าบ้าน เธอชี้หน้าอิงฟ้า ปากบ่นพึมพำเหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง แล้วจากนั้นเธอก็หายไปในความมืด อิงฟ้ารีบปลุกพีระให้ลงไปดู แต่เขากลับบอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย ตาฝาดหรือเปล่า แล้วเดินกลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนนั้นอิงฟ้าฝันว่าเธอถูกผู้หญิงคนนั้นลากจากเตียง เสียงแหบแห้งพูดขึ้นว่า กูจะเอาลูกมึงไปอยู่ด้วย กูจะจองเวรพวกมึงทั้งบ้าน อิงฟ้าถามว่าฉันไปทำอะไรให้ เธอตอบว่าไปถามผัวมึงดูสิ อิงฟ้าสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัว เธอเดินไปดูขุนที่นอนอยู่ในห้องข้างๆ ลูกชายยังคงหลับสนิทเหมือนเคย รุ่งเช้า ขุนนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน อิงฟ้าได้ยินเสียงลูกพูดว่า หนูไม่ไป หนูจะอยู่กับแม่ แล้วร้องไห้โฮ อิงฟ้าโผล่เข้าไปกอดลูกแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ขุนเล่าว่า ผู้หญิงลิ้นยาวหน้าตาเธอดูน่ากลัวมาก เธอบอกว่าจะพาหนูไปอยู่ด้วย หนูไม่อยากไป ขุนเล่าไปพลางร้องไห้ไป อิงฟ้ารู้ทันทีว่าเธอกำลังเผชิญกับสิ่งที่ลี้ลับ เธอเริ่มกลัวจนทำอะไรไม่ถูก แล้วรู้สึกว่าความมืดที่ปกคลุมบ้านหลังนี้กำลังจะกลืนทุกอย่างที่เธอรักไปทีละนิดทีละนิด หลังจากเหตุการณ์ที่ขุนพูดถึงผู้หญิงลิ้นยาวที่จะพาเขาไปอยู่ด้วย อิงฟ้ารู้สึกหวาดกลัว เธอพยายามหาคำตอบจากพีระ แต่เขายังคงปฏิเสธทุกอย่างด้วยท่าทีเฉยชา เธอคิดมากเด็กก็แค่จินตนาการไปเอง เขาว่าแบบนั้น แล้วเดินหนีไปเหมือนทุกครั้ง อิงฟ้าเริ่มรู้สึกว่าเธอไม่ใช่แค่กำลังเผชิญกับสิ่งลี้ลับ แต่กำลังเผชิญกับความลับบางอย่างที่สามีของเธอปิดบังไว้ เธอจึงตัดสินใจไปปรึกษาแม่แต่เช้าตรู่ แม่ของอิงฟ้าเป็นหญิงชราที่เคร่งศาสนา เมื่อได้ฟังเรื่องทั้งหมด แม่ไม่รอช้าพาอิงฟ้าไปหาหลวงพ่ออิน พระอาจารย์ที่วัดบนดอย หลวงพ่ออินนั่งนิ่งอยู่หน้ากระถางธูปที่ควันลอยคลุ้งตลบอบอวนทั่วศาลา เมื่ออิงฟ้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านอาจารย์ฟัง ท่านหลับตานั่งนิ่งสักครู่แล้วพูดว่า เธอไม่ได้ทำกรรม แต่เธอรับกรรมแทนคนอื่น กรรมที่ไม่ได้ก่อ แต่ต้องชดใช้ ท่านกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ให้แผ่เมตตา ทำบุญให้เขา แต่บางสิ่งไม่ใช่แค่บุญจะปลดปล่อยได้ อิงฟ้ากลับบ้านด้วยความสับสน เธอเริ่มสังเกตพีระมากขึ้น จับตาดูเขาในทุกการเคลื่อนไหว และเริ่มค้นหาความจริงจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว ไม่นานหลังจากนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาอิงฟ้าที่บ้าน เธอชื่อนวล เป็นหญิงวัยกลางคนที่ใบหน้าดูเหนื่อยล้าและเศร้าหมอง ฉันเป็นญาติของมารตี ผู้หญิงที่เคยคบกับพีระ นวลเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันมาเพราะเธอควรรู้ความจริง อิงฟ้านั่งนิ่งฟังอย่างเงียบๆ นวลเล่าว่ามารตีเคยเป็นสาวโรงงานในจังหวัดใกล้เคียง เธอพบกับพีระตอนเขาไปขายสินค้า พีระพูดจาหวานหู ทำให้มารตีหลงคารมตกหลุมรักและคบกับพีระอยู่พักหนึ่ง เขาบอกว่าโสด ไม่มีครอบครัว นวลเล่าต่อ มารตีเชื่อหมดใจ จนวันหนึ่งเธอท้อง เมื่อมารตีบอกข่าวดีให้พีระรู้ เขากลับเปลี่ยนไปทันที เขาไม่รับสาย ไม่ตอบข้อความ และสุดท้ายบอกเลิกเธออย่างไร้เยื่อใย
เขาบอกว่า ถ้าเธอมาอีก ฉันจะให้เมียฉันจัดการเธอเอง นวลพูดพลางน้ำตาคลอ มารตีเสียใจมาก เธอพยายามตามหาที่อยู่ของพีระ จนเจอบ้านหลังนี้ และเห็นอิงฟ้ากับลูก เธอรู้ทันทีว่าโดนหลอก เมื่ออิงฟ้าได้ฟัง ก็รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นวลเล่าต่อว่า มารตีกลับไปด้วยความเสียใจ เธอไม่เหลือใคร ไม่มีงาน ไม่มีเงิน และไม่มีอนาคต เธอเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง แล้วตัดสินใจกินน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตาย จดหมายนั้นเขียนว่า ไอ้พีละ มึงหลอกกู มึงทำลายชีวิตกูจนไม่เหลืออะไร มึงมีลูก มีเมียอยู่แล้ว ยังมาหลอกกูอีก ลูกของเรา มึงก็ไม่รับผิดชอบ กูขอสาปแช่งพวกมึงให้ไม่ตายดี กูจะจองเวรพวกมึงทั้งบ้าน อิงฟ้าถึงกับช็อก เธอพูดอะไรไม่ออก มันจุกไปหมด นวลยื่นจดหมายฉบับนั้นให้เธออ่านด้วยมือที่สั่น หลังจากนั้นไม่นาน พีระเริ่มเผชิญกับผลกรรมที่เขาก่อไว้ โดยไม่รู้ตัว เขาตกงานอย่างกระทันหัน บริษัทปิดกิจการ บ้านถูกธนาคารยึด ขุนป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ อิงฟ้ากับพีระทะเลาะกันบ่อยขึ้น พีระเริ่มหงุดหงิดง่าย และมักโทษอิงฟ้าว่าเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง เธอไปยุ่งกับเรื่องไร้สาระจนชีวิตเราพัง เขาตะโกนใส่เธอ หลังจากวันนั้น อิงฟ้าก็ไม่ทนอีกต่อไป เธอพาลูกกลับไปอยู่บ้านแม่ และตัดสินใจหย่ากับพีระทันที แต่คำสาปของมารตียังไม่จบ คืนหนึ่ง พีระขับรถกลับจากงานพิเศษ เขาเล่าว่า เหมือนมีคนมากระซิบข้างหูตอนขับรถว่า ถึงเวลาชดใช้แล้ว แล้วทุกอย่างก็มืดดับไป เขาประสบอุบัติเหตุ รถชนอย่างแรงจนเกือบพิการ อิงฟ้าพาขุนไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล พีระดูซูบผอมและหวาดกลัว มันตามฉันมา มันไม่ปล่อยฉันไป เขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และดูหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา หลังจากวันนั้น อิงฟ้ากับลูกก็ไม่ได้ติดต่อกับพีระอีกเลย เธอพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่มารตียังไม่ยอมจบ หลังจากเหตุการณ์อันโหดร้ายที่บ้านห้วยผา อิงฟ้าตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอแต่งงานกับแดเนียล ชาวฝรั่งเศสผู้ใจดีและอบอุ่น ทั้งคู่พาขุน ลูกชายวัยสามขวบในตอนนั้น ย้ายไปอยู่เมืองเล็กๆ ชื่ออัลเบิร์ตวิล ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส อัลเบิร์ตวิลเป็นเมืองเงียบสงบ รายล้อมด้วยป่าเบญจพรรณและภูเขาเตี้ยๆ อากาศเย็นตลอดปี บ้านใหม่ของพวกเขาตั้งอยู่ริมป่า มีสนามหญ้ากว้าง และห้องใต้หลังคาที่แดเนียลปรับให้เป็นห้องนอนของขุน ชีวิตดูเหมือนจะเริ่มต้นใหม่ได้ดี อิงฟ้าทำงานในร้านเบเกอรี่เล็กๆ ส่วนแดเนียลเป็นช่างเทคนิคในโรงงาน ขุนเข้าโรงเรียนท้องถิ่น เรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสอย่างรวดเร็ว แต่แม้จะปรับตัวได้ดี เขากลับเป็นเด็กเงียบขรึม ชอบอยู่คนเดียวในห้องใต้หลังคา อิงฟ้าสังเกตว่าขุนมักนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างนานเป็นชั่วโมง บางครั้งเขาพึมพำกับตัวเอง บางครั้งก็วาดภาพผู้หญิงผมยาวในสมุดวาดเล่นของเขา คืนหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิ ขุนฝันว่าเขาอยู่ในป่ามืด มีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขาเบาๆจากทุกทิศทาง เสียงนั้นแหบแห้ง แต่เต็มไปด้วยความโกรธ ขุน ลูกของมัน ลูกของคนที่ทำให้กูต้องตาย เขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว และพบว่าหน้าต่างห้องใต้หลังคาถูกเปิดออก ทั้งที่เขาจำได้ว่าล็อกไว้ก่อนนอน หลังจากคืนนั้น ขุนเริ่มเห็นเงาผู้หญิงในกระจกเล็กข้างเตียง เธอยืนอยู่ข้างหลังเขาในเงาสะท้อน แต่เมื่อหันกลับไป ไม่พบใครนอกจากความว่างเปล่า บางคืนขุนได้ยินเสียงคนเดินวนอยู่ในห้องใต้หลังคา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันลากเท้าไปกับพื้นไม้ดัง ครืด ครืด อิงฟ้าเริ่มสังเกตพฤติกรรมของลูก เธอถามว่า ขุน ลูกโอเคไหม ขุนตอบเพียง ผมแค่ฝันแปลกๆ แล้วเดินหนีไป วันหนึ่งขุนกลับจากโรงเรียน พบว่าตุ๊กตาไม้ที่แม่ซื้อให้ตอนเด็กๆ ถูกวางไว้กลางห้อง ทั้งที่มันถูกเก็บไว้ในกล่องใต้เตียงมานาน และที่หน้าตุ๊กตามีรอยขีดเป็นรูปปากยิ้มยาวจนถึงหู ขุนหยิบมันขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่น เธอเดินลงไปหาแม่ แล้วพูดว่า แม่ ตุ๊กตานี้ มัน มันทำไมมันยิ้มน่ากลัวจังเลยครับ อิงฟ้าพยายามตอบลูกว่า มันก็แค่ตุ๊กตาไม่มีอะไรหรอกลูก แต่ในใจเธอเริ่มรู้สึกว่า มันกลับมาแล้ว เธอเริ่มฝันถึงบ้านห้วยผา ฝันถึงเสียงหมาหน ฝันถึงผู้หญิงชุดดำที่ชี้หน้าด่าด้วยเสียงแหบแห้ง คืนหนึ่งขุนฝันอีกครั้ง คราวนี้เขาอยู่ในบ้านเก่าที่ห้วยผา ผู้หญิงชุดดำยืนอยู่หน้าบ้าน เธอชี้หน้าเขาแล้วพูดว่า แม่ของมึงหนีกูมา แต่มึงหนีกูไม่พ้นหรอก ขุนสะดุ้งตื่นอีกครั้ง และพบว่ามีรอยขีดบนผนังห้องเป็นคำว่า ลูกของมัน ด้วยลายมือที่เหมือนถูกขูดด้วยเล็บ ขุนรีบเล่าให้อิงฟ้าฟังด้วยความตกใจ อิงฟ้าตัดสินใจพาขุนไปพบบาทหลวงในเมืองใกล้เคียง บาทหลวงเป็นชายชราใจดี เมื่อฟังทั้งหมด เขานิ่งไปนานก่อนจะพูดว่า มีบางสิ่งตามลูกของคุณมา มันไม่ใช่วิญญาณธรรมดา แต่มันคือความอาฆาตที่ฝังลึกเกินกว่าการทำบุญจะปลดปล่อยได้ อิงฟ้าถึงกับน้ำตาคลอ เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถปกป้องลูกได้ด้วยคำอธิษฐานเพียงเท่านั้น คืนนั้นอิงฟ้าจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับมารตีให้ขุนฟังเป็นครั้งแรก ขุนเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า ถ้าเธอจะเอาผมไป ผมจะไม่หนีอีกแล้วครับ เขาขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา จุดเทียนให้ไว้กลางห้อง แล้วนั่งรอเงานั้นมาหา แต่ไม่มีใครมา ตั้งแต่วันนั้นทุกๆคืน เขายังคงจุดเทียนไว้กลางห้อง แล้วพูดเบาๆว่า ถ้าเธอยังอยู่ ผมยังรออยู่ตรงนี้ อิงฟ้ามองดูลูกด้วยความสงสาร เธอรู้ดีว่าเงานั้นยังอยู่ และกำลังรอเวลาที่จะแก้แค้นเธอและลูก ฤดูหนาวมาถึงอัลเบิร์ตวิลเหมือนอย่างทุกๆปี หิมะเริ่มโปรยปรายลงบนหลังคาบ้านที่ตั้งอยู่ริมป่าเบญจพรรณ อากาศเย็นจัดจนกระจกหน้าต่างขึ้นฝ้า ในทุกๆเช้า ขุนยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม คือแงบขรึม อยู่คนเดียวในห้องใต้หลังคา และจุดเทียนไว้กลางห้องทุกคืน อิงฟ้าสังเกตว่าลูกชายของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่พูดถึงโรงเรียน ไม่สนใจโทรศัพท์ ไม่ออกไปเล่นกับเพื่อน และไม่ยอมลงมากินข้าวเย็น เธอพยายามถาม แต่ขุนตอบเพียง ผมกำลังรอ รออะไรลูก อิงฟ้าถามด้วยความกังวล รอเธอมาเอาผมไป คำตอบนั้นทำให้อิงฟ้าขนลุก เธอรู้ดีว่าเธอที่ขุนพูดถึง คือเงาของมารตีที่ตามหลอกหลอนครอบครัวเธอมานาน คืนนั้นอิงฟ้ากลับจากงานดึก บ้านเงียบผิดปกติ ไฟในห้องนั่งเล่นดับสนิท ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีเสียงขุนเดิน
ลงมาเหมือนทุกคืน เธอเดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ หัวใจเต้นแรงทุกก้าวที่เข้าใกล้ห้องใต้หลังคา ประตูห้องปิดสนิท ไม่มีแสงลอดออกมา เมื่ออิงฟ้าเปิดประตูเข้าไป เธอพบขุนนั่งอยู่กลางห้อง เทียนหลายเล่มถูกจุดไว้รอบตัวเขา แสงเทียนส่องให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขุนกำลังพูดพึมพำว่า ถ้าเธอจะเอาผมไปก็เอาไปเลย อิงฟ้าตกใจ รีบเข้าไปกอดลูก อย่าพูดแบบนั้น ทันใดนั้น ลมเย็นพัดวูบเข้ามาในห้อง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เทียนทุกเล่มดับลงพร้อมกันหมด ความมืดปกคลุมทั่วห้อง แล้วเงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางห้อง รูปร่างของมันไม่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความอาฆาต เสียงแหบแห้งดังขึ้นจากเงานั้น กูเตือนแล้ว กูรอมาสิบห้าปี วันนี้กูจะเอาคืน ขุนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างเขาฟุบลงกับพื้น ตัวเริ่มบิดเบี้ยว คอหมุนรอบตัว แขนและขากางออกเหมือนหุ่นที่กำลังถูกเชิด อิงฟ้าพยายามดึงลูกออกมา แต่เงานั้นกลับพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็ว เธอรู้สึกเหมือนถูกแรงมหาศาลผลักกระเด็นไปชนผนัง เสียงสุดท้ายที่ได้ยินจากห้องใต้หลังคา คือเสียงกรีดร้องของแม่ลูก ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง เงานั้นหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และกลิ่นเทียนที่ดับไป
เช้าวันต่อมา แดเนียลกลับมาทำงาน เขาเปิดประตูบ้านเข้าไป พบว่าบ้านเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงอิงฟ้าทัก ไม่มีเสียงขุนเดินลงมารับเขาเหมือนทุกวัน เขาเดินขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา ประตูเปิดแง้มอยู่ เขาผลักเข้าไป และพบเทียนที่ดับแล้ว วางอยู่รอบห้อง และกลิ่นเทียนไขยังอบอวลอยู่ในอากาศ แต่ไม่มีร่างของอิงฟ้าหรือขุน ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีแม้แต่รอยเลือด มีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง วางอยู่กลางห้องบนพื้นไม้ แดเนียลหยิบจดหมายขึ้นอ่านด้วยมือที่สั่น ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือของอิงฟ้า มาราตี ถ้าเธอจะเอาชีวิตเราไป เราขอให้หยุดไว้แค่นี้ อย่าตามพวกเราไปอีกชาติ ขอให้เธอไปสู่ที่สงบสุข แดเนียลนั่งลงกลางห้องด้วยความสับสนและสงสัย เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รู้ดีว่าบ้านหลังนี้มีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ ไม่ใช่บ้านธรรมดาอีกต่อไป แดเนียลรีบย้ายออกทันที และไม่กลับมาบ้านหลังนี้อีกตั้งแต่นั้นมา บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไป ขนาดทำที่กั้นไว้ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งวุ่นวาย ชาวบ้านเออร์เบิร์ตวิลเริ่มพูดถึงบ้านหลังนั้นว่าเป็นบ้านเงา เด็กๆจะชี้ไปที่หน้าต่างห้องใต้หลังคา แล้วบอกว่า มีคนยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งที่บ้านถูกล็อกไว้แน่นหนา บางคืนในฤดูหนาว ชาวบ้านจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จากห้องใต้หลังคา เสียงนั้นแหบพร่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และบางครั้ง เสียงเด็กชายพูดเบาๆว่า แม่ เธอยังอยู่ ตำนานของบ้านหลังนั้นเริ่มแพร่กระจายไปทั่วเมือง บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงผมยาวเดินวนอยู่ในสวนหน้าบ้าน บางคนบอกว่าเห็นแสงเทียนจุดเองในยามค่ำคืน ไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่มีใครกล้าซื้อต่อ แม้จะมีนายหน้ามาเสนอราคาถูกแค่ไหน แดเนียลก็ได้ย้ายออกจากเมืองไปในที่สุด เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำมาฝากทุกคนในวันนี้ ผิดพลาดตรงไหนพูดผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไป เพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวแบบไหน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ